chiangmai เมืองแห่งวัฒนธรรม วิถีชีวิต และความมั่งคั่ง วัดพระธาตุ doi suthep ราชวรวิหาร ปูชนียสถานคู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด chiangmai ตั้งสูงตระหง่านเป็นเอกลักษณ์อยู่บนยอด doi suthep มีพระเจดีย์เหลืองทองอร่าม ที่ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ วัดพระสิงห์วรมหาวิหาร พระอารามหลวงชั้นเอก ภายในพระวิหาร มีพระพุทธสิหิงค์ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัด chiangmai วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร พระอารามหลวงแบบโบราณ มีพระธาตุเจดีย์ที่สูงที่สุดในภาคเหนือ วัดสวนดอกพระอารามหลวง วัดเก่าแก่โบราณที่สำคัญของเมือง chiangmai เป็นศูนย์กลางการเผยแพร่พระพุทธศาสนาในดินแดน lanna มีวิหารหลวงที่สวยงามและเป็นเอกลักษณ์ ประตูท่าแพ เป็นหนึ่งในห้าประตูของเวียง chiangmai บริเวณรอบๆเต็มไปด้วยที่พัก และร้านอาหารสำหรับชาวต่างชาติ ตลาดวโรรส กาดของคน chiangmai ตลาดที่เก่าแก่และใหญ่ที่สุดของเมือง chiangmai มีประวัติยาวนานนับร้อยปี ซึ่งถ่ายทอดวิถีชีวิตของคน chiangmai อย่างแท้จริง ไนท์บาซ่า ตลาดของนักช็อปยามค่ำคืนในย่านธุรกิจ เน้นลูกค้าเป็นชาวต่างชาติ ถนนนิมมานเหมินท์ ถนนสายการค้าและบันเทิงที่มีชื่อเสียง อีกทั้งการตกแต่งร้านที่เป็นเอกลักษณ์ที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมาก